นะ nó ra chủ phi ha, ờ nó là của tao phi đầu lại tôi ờ nó bao của thot tờ á, ờ bác sẽ sai tỏi của hà lùa đầu tôi này sai à, cái chỗ phi là gì à, sai là nó sai hà lùa đầu tôi này luôn nè, nhẹ nè, rồi,
เออ
cái tôi nhẹ đi,
อืมตุนแย่นั่นกันนี่อืม
ใส่ใส่ท่องเลย
ปิ้ง เออใส่ท่ง
อ่าปีนลำดิ
ปิ้งลำโอ้
อ่า
อืม
โอ้มีเหนียวเนาะ
ปิ้งลำโอ้
มีเหนียวก็ลำแท้เนี่ยมันเหนียวเลย
มาทิมปิ้งกินเลย
เออมันเหนียวลำนะเหนียวกลับเลย
อืมเหนียวลำ
เออกูไปนอกไก่กูเอามันเหนียวนะ
อืม
ด้านหน้ามาวันฟูด้านหน้าก็ได้
เออ
ขอนำเข้า
ปลูกก็ได้ ปลูกก็ได้ปลูกกระเบื้องมาเหนียว
ว่ากูกูว่านะบ่บ่ได้เห็นกับหมู่จบแล้วมันใส่ท่องนี่ภาษาเจ้าหยัง
ใส่ท่งมาเรียง
เสียง
อืม
อ่า
เรียงเรียงตุน
เสียงเสียงตู้
เรียงตุน
เสียง
เรียงตุนลำเรียงตุนลำ
เสียง ใส่ใส่มันมัน
ใส่แหละ
ใส่ละ
ใส่แหละมันเรียง
เรียนเป็นเนี้ย
เออ ตุนเนี้ย
อ่าตัวเนี้ย
อืมตุนเนี้ย
แล้วจบพี่ฮะเอ่อนอนแล้วจะหน้าหน้าก่อแม่นะ
อืม
เออนอนแล้วจะเอ่อหนูเออแล้วกูเนี่ยนอนอยู่เฮียกูกักกันแล้วจบพี่ฮะอ่าจะจะกูจะจะกูเกิดจะ到脚了กูเกิด你做人家嗯，你这这都要到狗的时候嘛，那到这时候呢，กูเขา小这了还一个你到家的一帮家人了还呢，
กู
不，
ปง一看一看能了，
啊
不要。
啊，
เป็นหญ้าก็
都好的啊，都好在有，
ที่มันเป็นหญ้าที่
都好在有个不到家，
ปง一点。
不到家了嘛，有个脚，你那有个呃，你那不头呃，就呃，来哈就头熊人得了啊，这个到家了就有包着到大了，ใส่ใส่ท้อง了就，
ใส่ท่งมันเป็นหญ้าเนี่ย
嗯嗯，
หญ้าที่นี่
เออแล้วจะแล้วจะเออ
หญ้าที่ก้อย
แล้วจะเออ我牛那各种我错啊，嗯，用毛钱，
ท่อง
เออnó nó xa tập huy tua, ừ, mà đầu tua thì nó xa tôi không mà tôi nó, nhà tới chạy xe trong là nó tập huy nó,
你可
เราเข้าอีก
行。
啊，是了，给你Đặt bơ thòng rầm
เฮ็ดแนวแซ่บๆเนาะ <laughs> แนวแซ่บๆแนวอร่อย
Mua cho nhiều là có chi.
เฮ็ดตู้นะ
เออ มันกินหญ้ากินข้าวหนูพุกไก่พุกเด้ตัวตุ้นนี่มันกินหักไม้หักตอหั่น
ต่อนะ
อืม ต่อมันมันกินมันเด้อืม
มันต้น มันอันนะ มันกบมันนะ มันกบอันนะ เขาเอ็ดนวัดมันแหละ ตัวนี้เคยกินจะเบิดนั่นแหละ อ๋อแม่นบอกว่า
เออเออ แม่น มันกินแต่แนวเป็นยาหมดได้ตุนนี่
กินอะไรเนี่ย
กินไรแนว
เออเดี๋ยวมาแล้วจบนี่นะ เดี๋ยวมาเจ เออ เออ ลำ
ลำ
อืม จะมาแล้ว ไม่ใช่เออบ้า น้องบอกได้ใช้นะ
ลำแปลว่าอะไร แซ่บ
อ่า ใช่ครับ
แซ่บ
อ่า
แซ่บว่าลำว่ะ
อืมใช่ลำ ภาษาบ้ง
ภาษาเสี้ยวเว้าน่ะเด้อ
ขาเกอ
กาเกอ
อืม
กาเกอแซ่บลำ
ใช่ลำ
กาเกอแซ่บลำ <laughs> แซ่บลำกาเกอ แซ่บนัว
เนาะจบไปยัง เออ อยู่nhà tới chờ thìอยู่รู้เลย sao tao lại là là côรู้อยู่thế nàoแต่รู้tới chờ mua hai là là cô sẽ đồng thế
这就把你哎，
cho cho
哎，个把人，
nó số trống hả
啊，
nó不少
别动了，
啊
别
nhà ừ
Ờ.
nhà là nhà là tới chờ thì là tôi dùng lời thế
姐，那可能一些木头那个嘛那个，
嗯
Ờ.
我把这个。
啊，这边星期六一边啊。
หัวเนี่ยเออบอกกินหัวว่ะ
เอาในหัวยันเห็นหัว
หัวนี่ได้หรือวะ
อืมเด้อลูกร่างจะลาก
กิน
กินเลย
Ờ của chín à.
ใส่
Của này của đi á.
ไอ้เขาจะนอน
โอเค
Được của nó của đi á.
การก็จะนอนเสีย
Ừ.
ตุนน้อย
ตัวเนี้ยเออ
ตุนเนี่ย
รำเอ้ย รำแท้รำบ้า
น้ำแท้น้ำว่า
Nên thế nên qua nè.
ลำโอ้ลำอ้วนนะอ้วน
โอ้ยห้อง
กินเด้อกินเด้อกินเด้อเด้อ
น้องว่ามึงเราลำในซาเจ้าเอาลำใน
ฮักเกอร์
คักเกอร์
ฮักเกอร์
คักเกอร์ลำเนาะ
ลำลำกา
คักเกอร์ล
กาแปลว่าแซด
ำคักเกอร์
กินแล้วไหม
เอาไหมกินบ่ได้แบบมาเผ็ดอ่ะ
กินบ่ได้
เสียดาย
เอาผัดกินเผ็ด
เออเรื่องสุดไม่ยากเออกูจะที่มาดอกตัวนั้นกูตัวนั้นกูน่าสวยนี่เจ้าเนี่ยเจ้าจีฉันตัวหนูนะเออเราได้ใช่ฮะ
หนา
เฮ้ยเป็นเรื่องไม่เสีย
เออตื่น
เสียหลาย
กินหัวตุ้นกินหัว
nó chỉ là để nó có đi hết rồi bây giờ
Được
nó xả chả
เฮ้ย
nó nó mỏ nó ô làm thế
ลำลำแท้เลย
nó pin
กาเกอร์
เออเออตักเกอร์
อาเกอร์
เสียหลาย
ใช่ไหมกาเกอร์อาเกอร์อาเกอร์เหรอ
ตักเกอร์
เกอร์เนาะบ่แม่นกาเกอร์เนาะอาเกอร์แซ่บหลาย
นะก็ต้องกับ
จับไล่ฮอนไล่
กูจะได้
ไปพามา
อืม
พาอยู่หมอมา
อืม อืมตุนน้อยเนี่ยแซ่บไล่ แซ่บไล่แซ่บไล่ตุนน้อย
เอ้ย
อักเกอร์
กินวะเขา กินไหมแซ่บเลย แซ่บเลย เมื่อนอนเมื่อลูกสาวเมื่อนอนอยู่เฮือนแม่ หันไปส่ง
พ่อจะจิบปอแล้วเกิดแม่อ่ะ
ลูกเกิดแม่
อืม
ลูกเกิดแม่ ใช้ใช้หนึ่งก้อยปอ
ไปไป
ก็ลูกเกิดแม่ ลูกเกิดแม่เธอเขียนนะ
ลูกสาวอยู่ห้องได้ละก็ได้ละก็ซ้ำสี่ว่ะห้า
ส่ง
สอง
นาเราได้วุฒิปสามด้วยสนวุฒิปสาม ลูกสาวว่าเข้าปสาม
เกลือ ก็ให้บ่เสร็จ
เต้กูเต้มา
ไอ้ไม่เซี่ยวเต้นให้กินเนาะเสร็จเนาะ เกี่ยวกับต้องเราจ้า
อืม
เอาเตี๋ยจีน่า
ไฮหรือสิเป้าวะ
เดี๋ยว เตี๋ยจีน่าเตี๋ยน่าเตี๋ยลีกว่าดีฮะ
แล้วดีฮะ
ลาบก็แซ่บ
เดี๋ยวลอง ลากก็แซ่บเนาะ
ไม่
มีอะไรปะ
คุณละแม่จังหน่อยกินอย่าง
บ่ไก่พุ่น
ใช่ปะ
ไก่อยู่อ่ะนะไปอยู่อ่ะนะ อยู่เคียงข้องนะ
โอ้ อยู่เคียงคอ
เธอเธอใหญ่ๆนะ
ผมแบบตี้ตุ่น
ตุ่น
ตรงนี้อ่ะ
เออสั้นตัวใหญ่กันใหญ่สั้นถ้วยนี่
เออ
กัน
ต้นเขาอ่ะ
อ้วนปะ แม่ตัวต้นล่ะ
อืม ประมาณ
แม่ตัวอ้วน
คือคือจะอยาก
คือกันคือกัน
กันนะ มันหัวน้ำหนัก
อืม
อ๋อเออฮะ
เผ็ด
อืมลำ
ลำ พี่เราลำ
เออ
เพชรเนาะ พริก
เจริญกระบวนสังการจงมา
เรา กินว่าใส่ บ่กิน
มันก็แล้วถุงเยอะ
มาน้ำเหนียวเป็นลม เอากินเอาเจ้ากินไม่ได้
มัน
ห่อนอ่ะ
ถ้าใส่ท้องนี่
อาศัยโท ใส่ติ่ง
ถ้าเอามาใส่ติ้งมันใส่ปงนี่แต่
จัด
ยังบ่เอาเมียพัดแล้ว
หอมเทะ
สุกแล้วบ่
หอมหอมบ่
ลองดิ
สุกแล้วสิ้นละติ สิ้นแปลว่าสุก
เสีย
เชีย
อืมเสียแล้ว
เสียเลย
เชียแล้ว
ตายแล้ว
อืมได้แล้ว
เชีย
ได้แล้ว
ได้แล้วเชีย
โก
กินเลย
อมไหมเนี่ย อม
เดี๋ยวดิ
เออกูอยู่โลก
เออเป็นเด้อ
โอ้ยลงง่ายอุ้ย เนาะ
มา มาอย่าเห็น มาอยู่สหรัฐแหละ
เห็นละ
มามาแบบสหรัฐ
มาจากสหรัฐแม่อยู่สหรัฐ
บุญแล้ว
อย่าอย่าเห็นลูกอ่ะ
พ่อก็อยู่พุ่นเนาะ เออต้องมาดู
ใส่ใส่แก่
อืมเอาตัวเนาะ
แซ่บไร กักเกอ
อืมอาเกอ
อักเกอ กักเกอ อักเกอ
อาเกอ
ลำลำ
ลำลำ ตาตื้อดักกะแท้
那手机啊，呃，
บี
那要过哪了？
จ้า
嗯，呃，你那那开别闹呢，呃，等于这地下山都路搬到山下，那啥我比那那那啥都可以做了。嗯，这些要是老热，那啥家了？呃，这边星期多呢，呃，把过来个车个冲头土一下。